อีกเรื่องที่สำคัญครับคือการประกาศเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่เป็นนโยบายหลักของผู้ว่าชัชชาติด้วยครับ ไปดูกันหน่อย 99 วันเป็นอย่างไรนะครับหลังดำเนินงานของทีมผู้ว่ากทมคุณชัชชาติพบว่ามีการปลูกไปแล้วไม่น้อยกว่า 120,000 ต้นแต่ยอดจองปลูกของหน่วยงานต่างๆทะลุเป้าไปนะครับ 1.6 ล้านต้น เลยเชื่อมโยงไปอีกหนึ่งแนวคิดก็คือสวน 15 นาทีตอนนี้มีพื้นที่เป้าหมายไปแล้ว 30 แห่งใน 21 สำนักงานโดยรองผู้ว่าจักรพันธ์ที่ดูแลเรื่องนี้ก็บอกว่าพิจารณาจะใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าพื้นที่ไหนดีอยู่แล้วก็เข้าไปสนับสนุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เราสอบถามไปที่เครือข่ายตอนนี้ความพยายามก็คือเปลี่ยนพื้นที่รกร้างเป็นพื้นที่สีเขียวในโครงการ Green Bangkok 2030 มีอยู่ราวๆ 20 พื้นที่ที่รอดำเนินการเรื่องนี้เครือข่ายก็แอบบอกนะครับว่าดูว่าจะมีความคืบหน้าและเห็นผลเป็นรูปธรรมในหลายๆจุดถึงแม้จะเป็นการเริ่มต้นก็ตามนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราสอบถามไปยังเครือข่ายของเราว่ามีความคืบหน้ามากน้อยขนาดไหนแต่สิ่งสำคัญต่อจากนี้ก็คือว่าประชาชนที่ไม่ใช่เครือข่ายที่จับงานเหล่านี้จะเข้าไปติดตามการทำงานของผู้ว่าชัชชาติและนโยบายของกทมได้อย่างไรนะครับชวนคุยเรื่องนี้วิเคราะห์กันสดๆเลยนะครับกับดร.สติธร ธนานิธิโชติผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรม เพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะครับสวัสดีอาจารย์สติธรครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์สติธรถ้าให้คะแนนใน 99 วันนี้พอจะให้คะแนนได้ไหมครับกับผู้ว่าชัชชาติและทีมบริหาร
จริงๆก็ ถ้าไม่จำเป็นต้องให้ก็ยังไม่อยากจะให้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ง 99 วันเองนะครับ แต่ถ้าบังคับว่าต้องให้ก็อาจจะพอมีคะแนนให้ได้นะครับ ตามสภาพ
ครับ
ที่เห็น
ครับดูจากอะไรบ้างในแง่ของการประเมินครั้งนี้ที่มันอาจจะแตกต่างจากการบริหารกทมทุกครั้งที่ผ่านมาเลยครับอาจารย์
คือผมให้ความสำคัญกับการทำงานที่มันสร้างการมีส่วนร่วมความรู้สึกร่วมกับผู้คนด้วยนะครับ คือนอกเหนือจากการปฏิบัติงานอย่างแข็งขัน การไปกระตุ้นการทำงานของ ผู้ปฏิบัติงานในกทมข้าราชการต่างๆนะครับ พนักงานต่างๆนะครับผมยังรู้สึกว่าการทำงานในฐานะผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ผมว่าอันนึงที่มันสำคัญก็คือการต้องสร้างความรู้สึกมีส่วนร่วม แล้วก็การเปิดพื้นที่ให้คนเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ เหมือนที่เครือข่ายเราพยายามทำกันเนี่ยแหละครับใช่ไหมครับ
ครับ
สมุดปกขาวที่เราให้ไปแล้วเราก็มาติดตามตรวจสอบ อันนี้แหละคือพื้นที่ที่เราอยากได้ นอกเหนือจากการทำงานที่ขยันขันแข็งนะครับ
อาจารย์ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนมีเหตุการณ์ที่อาจจะใช้คำว่ารับน้องนะผู้ว่าแล้วก็ทีมบริหารในครั้งนี้มีน้ำท่วมมีไฟไหม้เกิดขึ้น
อือฮึ อือฮึ ครับ
เรื่องนี้มันทำให้เราเห็นการตอบสนองปัญหาต่อประชาชนและความต้องการของประชาชนมากขึ้นยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครับคือในมิติเนี้ยผมคิดว่า ทางผู้ว่าและทีมไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรนะครับและอาจจะทำให้เราเห็นภาพที่มันดูเหมือนว่าจะมีการตอบสนองที่มันรวดเร็วทันใจ แล้วเราได้ข้อมูลนะครับแบบปัจจุบันทันด่วนมากกว่า ทีมบริหารก่อนๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าโอเคอันนี้มันอาจจะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆก็คือว่าการตอบสนองที่ดีมันก็ต้องตามมาด้วยผลลัพธ์คือการแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับอันนี้ถึงจะ perfect นะครับ
การติดตามตรวจสอบของภาคประชาชนที่เราไล่กันยิบยิบยิบเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่ามันมีผลดีต่อการบริหารไหมหรือจริงๆมันเป็นการไปกดดันการทำงานของฝ่ายบริหารกันแน่อาจารย์มองไงดีครับ
ครับคือดีมากแล้วครับคือที่เราลุกขึ้นมานะครับคือเราลุกขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่ผู้ว่าได้รับเลือกตั้งด้วยซ้ำ แล้วเราก็มีข้อเสนอไปแล้วเราก็บอกด้วยนะเราให้การบ้านเนี่ยเราจะตามมาตรวจนะแล้วเราจริงๆเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าแค่ว่าเราจะตามมาตรวจนะเราบอกว่าเราจะไปตามดูและตามสนับสนุนด้วยนะถ้าท่านต้องการนะครับคือวันนี้แน่นอนพอมีคนมาตามตรวจตามติดแบบนี้ทีมบริหารของท่านผู้ว่าก็จะ ที่ปกติก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับกับเสียงสะท้อนต่างๆและการทำงานเนี่ยก็จะได้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันสอดคล้องกับความต้องการของผู้คนมากน้อยขนาดไหน นะครับวันนี้ผมคิดว่าอันนึงที่ทีมอาจจะต้องเติมนะครับจากการแถลงของท่านทีมท่านรอง4ท่านวันนี้คือว่าโอเคละ99 วันเนี่ยทางท่านผู้ว่าและทีมเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญกับ200 กว่านโยบาย ของตัวเองก่อนของทีมนะที่เสนอไว้ตอนช่วงหาเสียงเลือกตั้ง นะครับคือเหมือนกับว่าเป็นสัญญาประชาคม เป็นสิ่งที่เสนอไว้ในช่วงหาเสียง และพอได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชน 1,300,000 กว่าเสียงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอาสิ่งนี้เป็นตัวตั้ง เป็น checklist ของการบ้านและเอามารายงานต่อประชาชนว่าไอ้200 กว่านโยบายนี้ได้ทำอะไรไปบ้าง เพียงแต่ว่าพอมันรายงานแบบนี้โอเคในแง่ของการเป็นทีมทางการเมืองเข้ามาทำงานบริหารนะมันก็ตอบโจทย์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ เพียงแต่ว่าการทำงานจริงอ่ะในฐานะตัวแทนประชาชนวันนี้แล้วเนี่ยมันคงต้องแยกแยะระหว่างฐานเสียงกับไม่ฐานเสียงด้วย การเอาข้อเสนอหรือแนวทางที่กลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาเสนอไว้แล้วก็คาดหวังให้ทำด้วยเนี่ยเอามาผนวกไว้ อยู่ในการบ้านของตัวเองที่ต้องมารายงานต่อประชาชนผมว่าก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจาก200กว่านโยบายของตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับ
ครับแต่ดูเหมือนจะมองเห็นเหมือนกันก็เลยพูดถึงว่า 99 วันต่อจากนี้จะทำอะไรบ้างเพื่อให้เห็นภาพว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ซึ่งก็อาจจะไปตอบสนองกับกลุ่มที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เริ่มทำนโยบายด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญคือวันนี้ โอเคถ้าเราไม่มองเรื่องปัญหาจุกจิกไอ้กวนใจนะความท้าทายต่างๆที่มันรุมเร้าอยู่แล้วกรุงเทพมันเราทราบดีปัญหามันเกินมือกทมอยู่แล้วล่ะ รับมือได้ประมาณหนึ่งก็ถือว่ารับได้นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่า อันนึงที่ต้องระวังสำหรับทีมงานที่เข้ามาทำงานขยันขันแข็งแบบทีมอาจารย์ชัชชาติเนี่ยก็คือว่า ต้องทำให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ผลงานของทีมชัชชาตินะ
อืม
แต่ต้องทำให้รู้สึกว่ามันคือผลงานร่วมกันอ่ะของประชาชนคนกรุงเทพอ่ะ ของประชาคมคนกรุงเทพ
ครับ
นะครับคืออันนี้ต้องสร้างความรู้สึกนี้ด้วย
อืม
นะครับวันนี้เหมือนกับทีมน่ะยังมองคนกรุงเทพหรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพอ่ะเป็นเหมือนผู้รับบริการเป็นลูกค้าเป็นพระเจ้าที่ต้อง service
ครับ
ต้องให้บริการแต่ว่ายังไม่รู้สึกเรายังไม่ทำให้พวกเรารู้สึกอะว่าเฮ้ย เราคือคนที่เป็นเจ้าของเมืองนี้นะ เป็นคนที่ ได้รับประโยชน์หรือว่าจะได้รับผลกระทบจากเมืองนี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับท่าน และเราก็พร้อมที่จะทำงานกับท่าน
อืม
นะครับงั้นผลงานที่ออกมามันต้องเป็นผลงานที่พวกเราภาคภูมิใจร่วมกันมากกว่าแค่จะเป็นความภาคภูมิใจของทีมบริหาร
ครับ ถ้าอย่างนั้น
อันนี้โจทย์ใหญ่
อาจารย์มองประเมินดูแล้วเนี่ยถ้าเขายังมองว่าคนกรุงเทพเป็นผู้รับบริการที่จะต้องตอบสนองความต้องการให้ทั้งหมดและอาจารย์ประเมินในเชิงพื้นที่หรือว่ากลไกที่การติดต่อกับคนกรุงเทพแล้วก็ทีมบริหารที่จะร่วมกันทำงานเนี่ยมันมีเพียงพอมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ผมคิดว่าช่องทางเบื้องต้นน่ะมันเกิดขึ้น นะครับมันมีการเข้าถึง ประชาชนประชาคมอะไรต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย มาให้ที่มันชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับเมื่อในการรายงานผลของทีมรองผู้ว่าเนี่ยพูดถึงเครื่องมืออย่างเช่นทัฟฟี่ทองฟองดูเนี่ยคือมันทำให้เห็นอะว่าประชาชนมีช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสารเข้าไปหาตัวผู้บริหารหาตัวคนที่ทำงานอยู่ในกลไกของกรุงเทพมหานคร
อืม
มีการถ้าเรานึกถึงการที่อาจารย์ชัชชาติไปไลฟ์สดไปลงพื้นที่ในพื้นที่ต่างๆแล้วมีคนสามารถเข้าถึงในการยื่นข้อเสนอหรือพูดคุยกับอาจารย์ชัชชาติได้อย่างเป็นกันเองแล้วข้อเสนอบางเรื่องพออาจารย์แกรับไปเนี่ยก็ไปสู่การดำเนินการได้ทันที มันเหมือนจะเห็นภาพที่มันมีการเชื่อมระหว่างคณะทำงานกับประชาชนแต่ว่ามันยังเป็นลักษณะของการให้บริการอย่างที่ผมบอกคือเราประชาชนมีหน้าที่แจ้ง
ครับ
ข่าวร้องเรียนบอกเรื่องราวข้อเสนอแนะที่เราต้องการแต่ว่าไอ้ช่องทางที่เราอยากได้จริงๆแล้วผมเชื่อว่าเครือข่ายภาคประชาชนในกรุงเทพจำนวนมากต้องการก็คือว่า พื้นที่ในการทำงานร่วมกัน
อืม
คือเรามองเห็นแหละว่าเฮ้ยกรุงเทพมันงานใหญ่งานหนัก คือลำพังอาจารย์ชัชชาติและทีมไม่ว่าจะมีเพื่อนชัชชาติเป็นหมื่นคนเนี่ยนะครับกับข้าราชการกทมอีก 80,000 อ่ะไม่เพียงพอหรอก นะครับยังไงก็ต้องการความร่วมมือ จากทุกภาคส่วน
อืม
นะครับกรณีอย่างที่ท่านอาจารย์คณะวิศวะพูดถึงเรื่องน้ำอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคือการแค่แบบเรากทมทำตัวเป็นเจ้าภาพแล้วไปขอความร่วมมือจากเอกชนในเรื่องพื้นที่พักน้ำอะไรต่างๆมันยังไม่เพียงพอครับมันต้องอาศัยว่าทำให้เอกชนเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาเข้ามาทำงานกับกทมไม่ใช่เขามาให้ความร่วมมือนะแต่เขาคือส่วนหนึ่งของกทมที่จะต้องเสียสละหรือว่ามาเข้ามาช่วยเหลือกทมในการทำงานหรือช่วยเหลือตัวเขาเองด้วยประชาชนคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
คือมันต้องมีภาพของความร่วมมือและความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกรุงเทพร่วมกันอ่ะ
ครับ
แล้วเรามาทำงานร่วมกันจับมือทำงานร่วมกันให้มากขึ้นนะครับ
อืม ครับมันต้องมีพื้นที่เชิงกายภาพที่ต้องไป action ร่วมกันไหมครับอาจารย์ถ้าแบบนั้นจะได้เห็นแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นหรือว่าจริงๆออนไลน์อย่างที่ทำอยู่แต่เพียงแต่ว่าเพิ่มบทบาทของคนเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ฮะ ผมคิดว่ามันได้ทั้งสองแบบโลกยุคสมัยเนี้ยก็คือจะออนไลน์หรือจะลงไปเจอแบบพบปะพบหน้าค่าตากันนะครับผมคิดว่ามันทำได้รูปแบบมันทำได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอ้ยกิจกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
อืม
คือมันบางครั้งมันอาจจะเห็นว่าเอ้ยมีคนมาร่วมงานที่เป็นกิจกรรมที่มันริเริ่มโดย ทีมผู้ว่า นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่ากับว่าเฮ้ยมันมีกิจกรรมที่มันถูกริเริ่มโดยประชาคมส่วนอื่นๆนะครับแล้วทางผู้ว่าและทีมและกลไกของกรุงเทพเนี่ยเข้าไปสนับสนุนให้ความร่วมมือ
ครับ
มันยังไม่เห็นภาพจากบนลงล่างแบบนี้คือภาพ
อืม
จากล่างขึ้นบนเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นชัด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า อาจจะต้องพิจารณาทำต่อในช่วงเวลาที่เหลือ
ครับแล้ว
ให้ภาพพวกนี้มันชัดเจนมากขึ้น
ครับในท้ายสุดครับอาจารย์ถ้าเราบอกไปถึงฝ่ายบริหารแล้วนะถ้าบอกถึงประชาชนคนกรุงเทพเองด้วยอยากจะเข้าไป engage เข้าไปมีส่วนร่วมอยากให้ฝากทิ้งท้ายในเรื่องนี้สักนิดนึงครับอาจารย์
ครับ ผมคิดว่าเรามีส่วนร่วมได้นะครับตามวิถีที่เรา สะดวกนะครับคือแน่แหละมีคนจำนวนไม่น้อยบอกว่าเอ้ยปล่อยผู้ว่าทำไป
อืม
ถ้าตราบใดที่ชีวิตฉันยังสนุกสุขสบายอยู่ฉันก็โอเค happy สบายใจ กับมีคนอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่บอกว่ารู้สึกว่าโอเคผู้ว่าทำไปก็ดีแล้วแต่ว่าถ้าจะทำให้ดีมากกว่านี้ฉันช่วยได้ อันเนี้ยก็หาช่องทางเข้าไปช่วยเหลือถ้าท่านยังไม่เปิดประตูกว้างนักก็ต้องไปสะกิดท่านหน่อยว่าเราพร้อมนะเรามีศักยภาพ
ครับ
นะครับผมคิดว่ามันต้องไปแบบนี้
อืม
นะครับมันถึ
เราไปควบคู่กัน
งจะเดินหน้ากรุงเทพได้อย่างแท้จริงนะครับ
ครับผมก็อย่างไรก็ตามอันนี้เพิ่ง 99 วันใช่ไหมอาจารย์ต้องรอดูต่อไปด้วยว่าการบริหารจะเป็นยังไงขอบพระคุณนะครับอาจารย์สติธรธนานิติโชติครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ